สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมารีวิวเราจะมารีวิวโดรนกันนะครับ แล้วก็มาสอนเล่นโดรนกันด้วย โดรนนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับพี่น้อง แล้วแล้วก็ราคาเกือบแปดร้อยนะครับพี่พี่น้องๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับพี่น้อง
สำหรับคนเริ่มต้นครับ
ขั้นแรกนะครับพี่น้อง เราก็ต้องเข้ามาในมือถือก่อนเลยนะครับพี่น้องเอ้ยอย่าดูนะครับ
ขอดูมือถือหน่อย
เดี๋ยวเราอะไรไงนึง
กลัวรู้รหัสอีก
แล้วก็เข้าไปในกะแล้วก็ต้องโหลดแอปนี้นะครับพี่พี่น้องๆ
ในในแอปชื่อว่าแอปอะไร
Wi-Fi Cam นะครับพี่น้อง แล้วก็โหลด
ขอดูขอดูกันอย่าเพิ่งขยับเยอะกัน
นี่
โอเค อืมต่อครับ
ถ้าโหลดเสร็จแล้วคุณก็เข้าไปในการตั้งค่า แล้วคุณก็ลองต้องเปิดโดรนนี่ด้วยเปิดสวิตช์โดรนต้องกดค้างไว้นะครับพี่น้อง โอเคต้นไฟเปิด
Yes
คุณก็ต้องเข้าไปใน Wi-Fi
พูดเบาๆก็ได้
แล้วคุณก็ต้องรอ
ต้องต้องมีต้องเป็นสัญญาณ Wi-Fi
ใช่ รอกันนะพี่น้อง
ก็ Wi-Fi บ้านเราเลยได้ไหม
ไม่ได้
ต้องเป็น Wi-Fi ของอะไรล่ะครับ
ของบริษัทนะครับ อ่ะ Wi-Fi นี้นะครับพี่น้อง
ไหนในชื่อว่า
นี่
อ๋อ เป็น Wi-Fi ของเครื่องเหรอครับ
Wi-Fi ของเครื่อง ถ้าคนกดไปไม่มีสัญญาณ แต่ไม่เป็นไรช่างหัวมัน
อืม พูดไม่เพราะ ขอโทษครับก่อน
ขอโทษครับ และคุณก็ต้อง
เด็กดูเยอะนะ
เชื่อมเข้าไปในนี้ <laughs> อ่า นี่คุณก็เปิดเครื่อง
เปิดที่รีโมทเหรอครับ
เปิดตรงรีโมทก่อนแล้วก็เข้าไปในแอปนี้นะครับ
พูดเพราะๆหน่อย
พี่น้องๆแอปนี้นะครับ
เข้าไปในไหนครับ อ่ะกด
แล้วคุณก็ต้องกดสตาร์ทนะครับพี่น้อง
อ่า
อ่า คุณก็จะได้เป็นหน้าตาโดรนแบบนี้นะครับพี่น้อง
แล้วไงต่อครับ
แล้วคุณจำมาแล้วครับพี่น้อง
อ๋อตอนนี้มันออกแล้วใช่ไหมครับ
ถึงเวลาเล่นแล้วครับพี่น้อง
โอเคครับ ไปเลยครับ คุณไม่เปลี่ยนกางเกงเหรอครับ
เหี้ย เออไม่
ก่อนอื่นต้องทำยังไงครับ ก่อนจะบิน
ก่อนอื่นนะครับ ต้องกดตรงนี้นะครับพี่น้อง
ตรงไหนนะครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
คืออะไรครับ
กด
ปุ่มนั่นคืออะไรอะครับ
ปุ่มสตาร์ทนะครับ กดเข้าไป
ไม่เห็นเลยครับ
หรือกดอันนี้ก็ได้ กดอันนี้ปึ้งนี่ก็จะสตาร์ท กดขึ้นคุณก็กดอันนี้
ไม่เห็นเลยครับมืดครับขยับมาข้างในหน่อยครับ
ตามตาม ตามลูกศรนะครับ
ขยับข้างในหน่อยครับ
ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ดูแบบนี้ก่อนนะครับ
อ่าอ่าครับ
นี่ครับ เป็นไงครับ แต่ผมไม่ต้องหัดเล่นแล้วของเก่งแล้วนะครับพี่น้องๆ
เอาจริงเหรอครับ เอามาใกล้ๆหน่อยครับ ไม่เห็นครับ โอ้ยเสียเลย ไม่ต้องเอาเข้าบ้านครับ
อุ้ย